สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูจอยในห้องเรียนออนไลน์วิชาสุขศึกษานะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาขอสอบเก็บคะแนนนะคะ หลังกลางภาคเรียนจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือเรียนสุขศึกษาหน้าที่ 37 ค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมหยิบดินสอและยางลบให้พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนกากบาทคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อที่ 1 ใครมีอายุมากที่สุด กอไก่ ปู่ ขอไข่ ลุง คอควาย พ่อ ข้อที่ 2 ค่ะ ใครเป็นแม่ของแม่ กอไก่ ย่า ขอไข่ ยาย คอควาย ป้า ข้อที่ 3 ใครไม่ใช่พี่ของพ่อ กอไก่ ป้า ขอไข่ ลุง คอควาย น้า ข้อที่ 4 ถ้าเห็นพี่กวาดบ้านอยู่ เราควรทำอย่างไร กอไก่ ดูโทรทัศน์ ขอไข่ ออกไปวิ่งเล่น คอควาย ไปช่วยพี่ทันที ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงความรักใคร่ผูกพันของสมาชิกในครอบครัว กอไก่ ทุกคนไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกัน ขอไข่ ทุกคนช่วยกันทำงานบ้าน คอควาย ทุกคนทำงานนอกบ้าน ข้อที่ 6 แล้วนะคะ ถ้าพี่น้องไม่ทะเลาะกัน พ่อแม่จะรู้สึกอย่างไร กอไก่ พอใจ ขอไข่ เฉยเฉย คอควาย เสียใจ ข้อที่ 7 ถ้าแม่ขอให้นักเรียนไปช่วยรดน้ำต้นไม้ นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ รีบไปทันที ขอไข่ ขอดูโทรทัศน์ก่อน คอควาย บอกให้น้องช่วยทำแทน ข้อที่ 8 ก่อนที่จะไปโรงเรียน นักเรียนควรปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างไร กอไก่ ส่งจูบ ขอไข่ โบกมือลา คอควาย ไหว้และกล่าวสวัสดี ต่อไปข้อที่ 9 แล้วนะคะนักเรียน ถ้าทุกคนในบ้านมีความรักใคร่ผูกพันกัน ผลจะเป็นอย่างไร กอไก่ ฐานะทางบ้านดีขึ้น ขอไข่ พ่อแม่จะมีลูกมากขึ้น คอควาย สมาชิกในบ้านจะมีความสุข ต่อไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ครอบครัวจะมีความสุขได้ ถ้าสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตามข้อใด กอไก่ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ขอไข่ ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น คอควาย ทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย นักเรียนทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจอยรอให้คะแนนอยู่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ